สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM นะฮะ กับ Hero Valkyrie นั่นเองนะครับ เป็น Valkyrie เลนบนนะฮะทุกคน พี่ไม่น่ารอดปะ
Blame the muse.
ปวดหลับแล้วปวดหลับแล้ว
In the name of the muse, I will punish you.
ปอนจะเน้น skill อะไรยังไงวะ เอาแอคมายืนบนกับพี่เนี่ยเน้น 1 1 2ป่ะ
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งคอนำคอนำ 1 1 1 1 3 1 3เน้นคอนำ
ไม่เอาอัพสองมาสักเวลวะ
อ่ะได้
เอามารถให้มันนะนี่แล้วก็วิ่งเร็วหน่อย
มันต้องอัพอยู่แล้ว
วิ่งเข้าไปหาหน่อย เออ
โอเคโอเค
แต่ไม่รู้จะได้วิ่งเข้าไปหาป่ะหลับโดนหลับก่อน
สองยิ่งอัพยิ่งวิ่งเร็วใช่ไหม
Blame the muse.
เออ ใช่
In the name of the muse, I will punish you.
วันนี้เล่นเป็น Valkyrie carry นะทุกคน
ล็อกกลางล็อกกลาง
Seen stars yet? Blame the muse.
เสียดายเราไม่ได้ first blood ว่ะ
แต่พี่ได้ไปสองคิวนี่
ใช่
ผมได้ assist ตัวเดียวเลยแหละประเด็น
In the name of the muse,
อนุรักษ์คลิปหน่อยดิเงินไม่เด้งอ่ะ
Heavenly style.
ผมจะทำโล่อีกอันหนึ่งพี่
ดัก creep อ่ะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
มีไปดัก creep อย่างนั้นเหรอปอน
เออไปดักไหม
Blame the muse.
ไม่โดน
เออ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
ไปดักคลิปเลย
ไม่ดักไม่ดักมันตัวตีแกสองตัว
บน
มันดักตอนนี้ไม่ทันละ
At every turn. Wild wings. Heavenly style.
ลัม เพช
รอดูตรงนั้นนะพี่ว่าสกูบัสต้องเดินมาตีพี่ว่ะ
And turn up. Inspiration at every turn. Heavenly style. Seen stars yet? Blame the muse. I'll make you over. Heavenly style.
ดึงคลิปอีกแล้วเหรอ
ไปไปไป
ดึงบ่อยจัดเลย
เออเดี๋ยวต้องมาดักบ้างละ
ปอนอีกเท่าไหร่ได้บิงอะ ถามหาบิงแล้วกูอะ ปอนดิ ชิปคิวใส่ดิ
เอาเวลสี่ก่อนเวลสี่ก่อน
Blame the muse.
เวลสี่นี่ลากดาบเลย
อีกเยอะป่ะ
อีกนิดเดียว อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เขาเวล5ดิ
มันดีกว่าวะพี่
เอาดิปอน ชิปคิว
ลากนะครับ
Party hard and turn up.
มันไม่ถึงอ่ะมันมีรองเท้าพี่
กูปาหอกใครก็ได้นะเต็มหมดเมื่อกี้
เออ
กูอยากดูว่า
พี่ปาหอก
มันจะถึงไหม
อย่างวะนะ
สรุปก็ไม่ถึง
เออเอาคลิป
And turn up.
ผมก็ยังงงเลยมันวิ่งตรงขนาดนั้นนะเหมือนพี่ไม่ปาหอกสักที
โอ้โหใบสัตว์เอ้ย
ไม่พี่แค่อยากเห็นว่ามึงจะวิ่งถึงมันไหม
โดดไม่ได้
มันไม่ถึงอยู่แล้ววิ่งอย่างช้าเลยไอ้ที่
<laughs>
คือแบบลากทีนี่
รองเท้ายังวะ
โอ้โห
Every turn.
ฮะ
Pink and
กี้มันเยอะ
เฮ้ยปอน
ไม่มีตันหรอวะ
Heavenly style.
1,500นะพี่
Wild
ฟินหกอะเล่นยากเว้ย
Strike the unbeliever.
ปอนมีชิปลากเปล่า
ไม่โอ้โหก็จะไปใช้อย่างเงี้ย
ศัตรูหายไป
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้า
พี่ไม่รอดป่ะ
แม่งหลับอีก
พี่ไม่รอดละ แม่งเล่นยากอ่ะมัน
นายไปใช้ skill วิ่งอ่ะมันเลยไม่มี mana ตันไง
ไม่น่ารอดอ่ะปอน เขามีรองเท้ามึงไม่มีอ่ะ
เออนั่นแหละประเด็นคือมันไม่มีรองเท้าพี่
แล้วต่อให้พี่แลกไง damage พี่ก็ไม่พอเว้ย
ใช่ไงมึงบอกอยู่ลากดี
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Blame the muse.
หกกันหมดแล้ว
Seeing stars.
ชิบหายแล้วปอน มึงวิ่งเข้าไปหาก็ไม่ได้เว้ยมึงหลับอยู่ดีอะ รอพี่มินตีดีกว่าวะ
ไม่แย่งสุขพัฒน์กูเล่นนะประเด็น ไอ้เหี้ยร้อยวันพันปีไม่มีคนเล่น พอกูจะเล่นเสือกมีคนหยิบ
ศัตรูหายไป
แต่มึงดันไปสลับกับแรลลี่เองนะ
Inspiration at every turn.
เออ
ตัน
รอพี่มีนตีก็ได้
โอ้
เล่นโซแท็บดีป่ะวะ
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวได้รองเท้าก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะอยู่คนเดียวฟาร์มไป
ได้
ไม่ได้
ฟาร์มยากอะเด้
ไม่มันทำไมได้ไม่ตันอ่ะโอ้โห
เฮ้ยปอนเห็นปะ
Hard and turn up. In the name of the muse.
แม่งเกือบตาย
Hold it.
โอเคตีออก
เรียบร้อย
อะไรวะ
Heavenly
ปอนมานี่มานี่มานี่มาพี่เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วปล่อยจะปล่อยกูตายดิงั้นอ่ะ
มันหนาไม่พอว่ะปอน
I'll make you over.
ระวัง
เฮ้ยอย่าไปบังคิ้วทางนู้นดิ ตายตายตาย
ว้าปอนพี่มาดาไม่พอไหวด็อก
ไม่คือพี่อ่ะไม่ควรยืนอยู่มุมนั้นเว้ย
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะ
อะไร
ศัตรูหายไป
กูนึกว่าเกณฑ์หมู
คีบมันต้องมาตีผมดิมันถึงจะดี
ล็อกอะไรวะ ล็อกอะไรบน
ไม่คีบมันไปลงที่พี่หมดเลย
คีมันตีพี่เออพี่เห็นอยู่มันก็เลยไม่ค่อยปั่น
เออนั่นแหละประเด็น
ปอนแก้วหวานหน้าป้อมหน่อยนะมี
มีตันไหม ตันได้ก็ตายเลย
สุขวัฒน์ปากละ
ตักไปแล้วเหรอ
เออตรงนี้
หน้าป้อมไหนอ๋อ ถ้ามันไม่มีอ่ะ
ก็กูบอกอยู่ว่าเขาปักไปตะกี้กูดูอยู่
And turn up.
ก็มาดีครับก็มาดีครับตายเยอะไม่ว่า
เสียหน้าไม่ได้
ต้องเอามึงไปด้วย ฮะ
แต่เยอะไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ทะลึ่งอะมึงอะเอาแอค
เอียงว่ะ อะไรพี่
แอคซับ
คำนี้มันสุดมันทะลึ่งยังไงวะ
มึงเป็นผู้ เขาแบบอะไรนะเรียกว่าแหวกเบต้า
ผู้ทดลองผู้ทดลอง
ไม่ทดลองอะมึงทำบ่อย
ศัตรูหายไป
Heavenly style.
เฮ้ย เฮ้ย
บินเลยกูเฮ้ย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 
โจขาดเอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ปอน
โจ
ขอซับไปเลยซับไปเลย
วัง แลลี่เข้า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 
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ระวัง
ไม่อยู่
That ability is not
ชิบหายลิงมาปอนไอเวน
แล้วทุบไปดิ เออทุบไปดิ
ช่วยเพื่อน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 
Party hard and turn up.
ตัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เออ อุ้ยเยอะ เยอะไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนลาก
ไม่โดดไอ้เหี้ยนี่
กูโดนลาก
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เออ
โดดใครวะ
เอียงวะเนี่ย
คือมันเป็นมัวมัวยังสั้นนะ
แล้วได้เปรียบด้วยนะทีมเราอะ
เมื่อกี้ใครอะไรวะ
ที่อะไรวะ
ไม่รู้
ทำไมวอชนะเฉย
กูไม่รู้
อยู่บนต่อไหม
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไป
วินวอล์กใช่ไหม
พี่มีวอลอยู่เดี๋ยว
ปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
วิวัฒน์
จะเล่นไหนจะกลางเหรอ
ไม่ไม่ลงบนดิ
ศัตรูหายไป
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แก้กันแก้กัน
Heavenly style. Party hard and turn up.
ไงล่ะ
นี่คอขาด
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ไปไหนแล้วน้อง
สุดยอดกล้วยทอด2ถุง
<laughs>
ไอ้
เขาเรียกว่ามุฟออนเป็นวงกลม
เออ มีเฮดอะไรอย่าทำซ่าไอเด็กเปรต ตาย
เอาแรลลี่อันติวืด ได้อยู่อันติไม่โดนตีธรรมดาฟรี
ไม่ได้ค่ะถ้ารอดนี่กูออกเกมอ่ะ
Wild wings. Heavenly style.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
จะได้บิงแล้วพี่ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งรวยเฉย
เออรวยแบบงง
เอามีโกลเด้นไงพี่มันก็เลยรวย
Turn up.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ทิ้งเลย เหี้ย
Seeing stars yet?
จะได้สัก50
Inspiration
มีในบัญชีไหม 50
every turn.
เดี๋ยวคนละ50
Heavenly style.
พี่นุ้ไม่เล่นกับกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี
Blame the muse.
ไม่มีอะไรตอนนี้
ไม่มีอะไร มาพังทลายมึงอย่าเพิ่งพูดกูจะตาย
พี่รอดมัน มา
มึงพากูทำไมอ่ะ
เข้าเยอะ
อะไรอ่ะ
ซะมือ
กูไปช่วยเหลือแล้ว
กันไปเลย
เฮ้ยเพื่อนเข้าเฮ้ย
ไอ้ล่ะโลก
ไม่แรลลี่มันผลักพี่ไปตายมึงผลักกูถอยมันก็รอดไหมแล้วมึงก็ผลักตัวเองเข้าไปดิ
ปิดเลย กูปิดด้วย กูปิดด้วย
กูปิดเลย
ขีดเกาะ
ไม่รู้ไม่รู้ ปอนปอนมาดิปอนพี่มีบล็อก
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเพิ่มมะนาว
มานามึงพอปะ
Blame the muse. Inspiration at every turn.
Mission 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 mission
Blame the muse.
Mission Impossible
เปลืองมานาพี่อะดิประเด็นอะ
ตื่น ตื่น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 
โอ้โหแต่ว่า
Inspiration
Rampage จอกรอบอะปอน
every turn.
เออวะ
Blame the muse.
ยังไงวะได้ปะวะ
ไม่มีมานานแล้วนะ
พี่ลองปาหอกเล่นๆเฉยๆถ้าโดนก็ดีไม่โดนก็คือจบ
เฮ้ยทำไมไม่เอาป้อมบนก่อนวะ
เหี้ยเต็ม
It's not ready.
เอานะพี่
เอาดิรออะไรอะ
In the name of the muse.
กูบิงมามานานไม่พอ
Heavenly style. Blame the muse.
เขาเรียกว่าพีชีพ
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เฮ้ยได้คิวนั่นน่ะ
Inspiration at every turn.
ไม่ได้วะ
ไม่ก็
Heavenly style.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจี
สวย สวย เยี่ยสองป้อมเลย
Wild
มานีจ๋า
เยี่ยป้อมแตกสองป้อมเลย เดี๋ยวพี่โน้
เออของป้อมเลย
Heavenly style.
ลิงรุนอะไรรุนแฮทอะ
โดนเฮด
Blame the muse.
เอาแม่งเลยพี่ นี่
Wild wings.
Going I'm going I'm going
Party hard and turn
อ้าวไอสัตว์
กูก็วืดเลยอ่ะดิอ่ะดิอ่ะ
ลกไปหมดแล้วลกไปหมดแล้ว
เออ เออ เออ
That ability is not ready.
เกลียดไหม
Wild wings.
โคตรปั่นน่ะ
Ability is not ready. That ability is not ready. Hold it right there.
มันทุบทำไมวะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
สีสันวะ สีสันสีสัน
จริงเด้อ
มะนาวพี่ไม่มีว่ะพี่กลับดีกว่า เขามาเล่นใหม่ จะเล่นกันเหรอวะ
เออมันจะเล่น ไอ้เหี้ยสเกลทำไมมันสกิลแบบนั้นน่ะ
เออ
สอง
เออ
โอ้โห
เออ
โรนัลโดอนาคตดาวซันโว
เออ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่า
รวยจัด hyper เลยละกัน อยู่ดีก็รวยแบบงงๆไง
เออกูว่าลิลลี่ตาย
ดีนะเมื่อกี้มีมานาพอปลาหอกไม่งั้นเดี้ยงแน่ๆเลย
มึงเอาเด็กอนุบาลญาติกับพิการมาแข่งเนี่ยกูนึกว่าเกมเดียวเลยเชี่ย
แต่ฟินนี่อยู่ยากแล้ว ตัวเข้าเยอะจัดเลย
ใช่
Inspiration at every turn.
ได้ มีวองไหม
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
สองสองขอสองขอสอง
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้ต้องเพิ่ม
พี่ใส่นี่ให้เราไงใส่ไอ้ hyper
พี่ไอคอนแล้ว
อะไรวะ
ไอคอนดีกว่า
แล้วแต่เราอะ
เอ้ยตอนเนี้ย
แต่เมื่อกี้พี่ใส่ hyper ให้คลิปมันเยอะหมุนรัวๆเลยเมื่อกี้ทั้งหมุนทั้งช็อต มับ มับไม่โดนทักตัวเลยเฉียดหมด
ผมมาอ้อมอยู่
แป๊บนึงนะ
เปิดแมปให้หน่อยดิ
Inspiration at every turn. Blame the muse.
เฮ้ยฮอก โอ้โห
That ability is
แรมเพจล็อกแล้วปะน่ะคิดว่าแรมเพจล็อกแล้วนั่นกูว่าแล้วไง
at every turn.
มันวิ่งลืมเลยว่ามีลำเพจ
Heavenly style. Blame the muse.
เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันเป็นงั้นน่ะ
ให้เปิดเพลงอ่ะ
ลูกใครเปิดเพลง
เสียงลูกหมาที่ไหนวะ
Heavenly style. Party hard and turn up.
เมื่อกี้ลูกใครพูดวะ
Heavenly style. That ability
สเกลซูมเมื่อกี้
That ability is not ready.
สเกลของเยอะ
เยอะเหรอ
ไม่มีเหี้ยเลย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
แฮมเมอร์เจาะเกาะ ไงล่ะ โกดมาเจาะเกาะ
อยากได้บูทวาร์ปอะ
Turn. That ability is not ready. Heavenly style. Inspiration. Every turn. Party hard and turn up.
พอขาดไป
มังกี้มาเมื่อกี้
Blame the muse.
มาทำไม
มาฆ่าพี่
เฮ้ยมาดิมาดิก็เนี่ย
That ability.
แต่พี่ไม่ตายไง
ชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เด็กไหม
สับดิมึงสับก็ตายเมื่อกี้เรื่องมันน้อยมาก
Wild wings.
มันสับไปแล้ว
เอาเหรอ
แม่น่าเสียดายสุดท้ายแม่งล้ำหน้าไปซะก่อน
เธอสับหมด กูไม่ออกคาราฟ้าเหรอวะ
Not ready.
เออทำให้พี่ด้วยก็ดี อยากได้
Party hard
พี่กลับบ้านกัน
turn up.
skill หนึ่งครับเวลาเรากดมันจะมีหอกลงมาจากฟ้านะครับสร้างความเสียหาย skill 2เป็น skill ปาหอกนะครับถ้าหอกโดนเป้าหมายจะทำให้ติด stun นะส่วน skill 3เป็น skill บินนะครับเอาไว้หนี มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ulti ก็ walk ทั้งทีมนะครับมีทาฟ้าเวลาเราปา skill 2โดนอ่ะมันจะมี skill 1หล่นลงมาให้ auto เลยนะครับ
Badass.
walk ให้เอา assist
Heavenly style.
โอ้โหกระดาษฟ้าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจะสับไม่ไอ้ซีไอ้เซิร์ฟแบบอ๋อได้ล่างดีกว่า
เลลี่ขอกระดาษฟ้าหน่อยดิ
In the name of the muse, I will punish you.
คิดว่าโดนใครบ้างปะในบ่อ
ขอกระดาษฟ้าหน่อย
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าเดินมา
แมนให้รอกลางรอกลาง
Party hard and turn up.
8วิ ไม่บิน
ออดีไหม
Inspiration.
ออดีกว่าไหม
แมน
ได้จบ
เอาล่างนะมา
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบบ
เออพี่ได้เพราะ hyper shot ป่ะบอล
เออ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์
อ้าวนึกว่าจะงัดไปอีกทางหนึ่งกูก็ปาได้อีกอะ
จินตนาการ
ใช่จินตนาการอย่างเดียวกันไหม
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
Inspiration at every turn.
แมน
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
Bow down.
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
ของ
ไงพี่ต้องแทงวะนะแมวอ้าวเฉียดอีกแล้ว
สองดอกจังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอด่วนจีมานีจ๋า
ตาย
Damn, I'm
ใช่กูตายแน่เลยนะโดนสเกลโดนแรมเพจยังไม่เกิดทุกคนเลย
Ability is not ready.
ทำนู่นดีวะคิดของแบบ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
คนเด็กก็ตายแล้วนะ
เจ้ากอดีกว่า
Wild.
ทำเป็นจอกก่อดีกว่าทุกคน ไม่มีวอล์กพอดี
เออสวยเลยนะกระดาษมาเลย
Unbelievable already.
เละเลยฝั่งนู้นเละเลย
เลลี่โห
Blame the muse.
ลาฟ้าหน่อยเลลี่เพื่อนเพื่อนรัก
รัก
มาก รักจังงู
รักจังหู
In the name
หูเลยอย่างงี้หูเลย
I will punish you. Inspiration at every turn.
หลักจังหูพี่บ้าว
โอ้เทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
ฟินดูดหอกว่ะ
Wild wings.
หัวดูดหอก
Ability
เออ ไม่ใช่หอกกูโดนนะแต่ฟินวิ่งมารับเอง
นานี้
Blame the muse.
Invisibility.
ทาฟ้าของพี่เหรอ
ไม่ใช่
Reflected in this city.
โอ้แม่เจ้า
ไอ้
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
Wings. Party hard and turn
พี่โน่พี่โน่
อะไรวะ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยกระโดดยิง
พี่อยู่บน
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรู
อ๋อแฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์
รูมาเอง
แฮมเมอร์มี ulti
เอาดิ
กระทาฟ้าให้
Party hard and turn up.
ฟินไม่ตายเหรอวะ
Inspiration
ไม่รู้
at every turn.
ผมเข้าเขา
Wild wings.
เดี๋ยวมา
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนหากดูชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ไปจ้า